เอาละ ยายไหลคั่นแป้งละ คั่นแป้งเฮ็ดขนมเทียนละยายไหล ยายไหลขยัน คั่นแป้งเฮ็ดขนมเทียนเด้อ สอนราม กินบ่ เฮ็ดไปให้น้องสาวหล่าอยากหลาย ใกล้ได้ที่แล้ว <laughs> เอาละพุ่นน่ะเพิ่นคั่นแล้วพุ่นน่ะ
เอาแป้ง
คือว่ายังสั่น
เอาคนมาได้
คนได้แค่3 ขวดแล้ว3 ขวดก็หน่วยนึงนิดเดียวยังไม่ได้ที่ ตัวยังไม่ได้คุยกับไอ้ตุ๋ย
ท่านได้คุยบ่ทันได้ส่งพร้อมพี่
บ่มีเวลา
มาเด้อขั้นแรกเด้อสอน ขั้นตอนแรกขั้นแป้ง
เอาแล้วสีม่วงอยู่ในแป้ง
บ่มีเฮ็ดแต่สีขาว
อะโซ่
บ่ได้เอามา เฮ็ดสีขาวก็แซ่บกันนะยายหนูลืมดินะยายหนูเบื่อคักบ่ แป้ง
ว่าตัวมีสีม่วง
บ่มีแป้งสีขาว
อะโซ่ ก็นึกว่าตัวมีสีม่วง ไปซื้อฟักทองบ่
สีขาวเนี่ยแซ่บคือเก่า อยู่ที่ฝีมือ
ดูขั้นนั่นใช้เวลาด้วยนี่กี่โมงแล้วนี่ นี่ก็จะทุ่มหนึ่งละนั่งคั่นแป้ง อีกสักหน่อยนึงก็จะไปหาลักหน่อไม้กันละ ตะเวนก็ยังบ่ตกดินอยู่ ที่2 ทุ่มก็บ่ตกดินตะเวนก็ได้คนก็จอบจะไปลักหน่อไม้
มาแต่สอนบ่
มาเด้อสอนเอ้ยมาคั่นแป้งเด้อ สอนเอ้ยคุกมา พี่สาวตัวคั่นแป้งเบิดแหงละ เติมน้ำบ่ฮึ เติมน้ำอีกจักก๊อกวะกอกอกวะฮึ โอ้ยจังแม่นเนาะพุ่นน่ะบ่มีแหงอีหลีบ่ มันหน่อยเกินไปบ่ฮึ
มันต้องได้ใส่สองมือแล้วเหรอยาย
เออเฮ็ดโลด ยังเด็กก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวอยู่แล้ว พวกมา เห็นว่ามันลำบากขนาดได้ดูสิเนี่ย หมุนติ้ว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 อยู่ <laughs> ว่าโอ้ยดูเนี่ยยากปานใด ยังเฮ็ดให้กินด้วยเนี่ย แล้วคนไทยก็ขาว่าปี <laughs> นั่งเอี้ยว
เพื่อนมาสอนรามเอ้ย
เอี้ยวหน้าเอี้ยวหลังอยู่ เบิ่งเด้อคานคั่นแป้ง
ว่าสิบ่เฮ็ดดอก ก็เลยต้องเฮ็ด ข้านทา
ใส่ก็เสร็จละ
สิเคิกดื่มบ่มี
มันบ่ได้ที
มันบ่แม่นเด้พี่ถ้าเฮ็ดหลายๆคนมันวุ่นวายพี่เข้าใจบ่
เข้าใจ
เกะกะมาว่าซอยกันก็ซ้ำนั่นไงวุ่นวาย
มันจะต้องล้างนั่นล้างนี่
แล้วก็วีกวากวีกวากบ้านมันแคบพอ
นั่นแหละเพิ่นไอ้ขอเหนื่อยผู้เดียว ใจร้ายใจร้ายนี่ ขอเหนื่อยผู้เดียว
บาดมันหวานบ่นี่ มันพอดีบ่นี่
เอาแล้วตัวใส่น้ำตาลเยอะนี่
หนูใส่เกือบโลเลยเด้นี่
ปากเป็นเนาะยังถึงนึงยังเต็มอยู่
แป้งเห็นบ่เกิดมันใส่น้ำตีมอีกเดียวเลยเห็นบ่
ดูในปากก็บ่แดง
สีละ
มันโอ้ปากบ่แดงเพิ่นบ่มีแฮง <laughs> คันแป้ง
ปากบ่แดงด้วย
ปากบ่แดงบ่มีแฮงคันแป้งเอ้ยสลามเอ้ยปากก็ซีดเข้าซีดเข้าเหนื่อย
โอ้ยเมื่อยเมื่อยค่ะอีหลี
เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้ว
เฮ็ดแล้วทั้งฝรั่งทั้งไทยล่ะ
เฮ็ดแล้วเบิดทุกอย่างนี่ยังแต่ขนม โอ้ยมื้ออื่นก็ยีไอ้กุ้งแช่น้ำปลาสอนรามกุ้งแช่น้ำปลาพรุ่งเนี้ยโอ้ยเว้าเราบ่ค่อยคล่อง ลิ้นมันเหมือนพันกันยิ่งไหนบุ
โอ้ยแป้งเร็วอีหลียายตาย
ฮะ
แป้งเร็วยายซิมเห็นหนูรู้บานบ่
เอาอีกแล้ว
เร็ว
จ้ากี่
แต่ก็สำหรับหนูหนูปั้นได้
จะเฝ้าจะเฝ้าบ่เหลวหรอกบ่หวาน
ใส่น้ำตาลอีกบ่
ใส่จังหน่อย
ใส่น้ำตาลไปแบบนี้กับหวานตืมแล้ว
เละตืม
เละตืมบ่เป็นหยังแป้งเรืออยู่ฮ้อน อันนี้ไส้นะสอน อันนี้ใส่จ้า ใส่นมเทียนจ้า อันนี้ไส้นมเทียน อันนี้แป้งนมเทียนจ้า
มันก็ยี่เละ
ขนาดขั้นตอนนี้กำลังจะเริ่มห่อ อันนี้พี่เขาทำไส้
ปั้นไส้
ปั้นไส้ อันนี้กำลังจะเริ่มห่อนมเทียนแล้วค่ะ
เดี๋ยวแป้งไปสืบน้ำแล้วก็ไว้แป้งผ้าไปดีเลย